สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยจะต้องมารายงานแล้วล่ะว่าผลการสู้รบของกองกำลังตะอังและก็แนวร่วม PDF มันเตเลเนี่ย เป็นยังไงนะ เพราะหลังจากที่เขาได้ประกาศว่าเปิดศึกกับกองทัพพม่าในวันที่ 25 มิถุนายน แล้วจนถึงวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2567 เนี่ยทั้งหมด 3 วันนี้นะคะ ก็มีการสรุปออกมาแล้วล่ะนะ และเนื้อหาตรงนี้เนี่ยก็ได้เผยแพร่ใน Facebook ของกองกำลังตะอังเวอร์ชั่นภาษาจีนนะคะดิฉันก็รอของเขาอยู่นะคะ เพราะถ้าเราไปดูจากสื่ออื่นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อย นิ่งเท่าไหร่ ต้องรายงานอุณหภูมิของสหรัฐอเมริกาก่อน ผู้ชมจะได้ไม่งงว่าทำไมดิฉันต้องใส่เสื้อ แขนยาวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นวันที่ 27 ของสหรัฐอเมริกาอยู่นะ เนี่ยอุณหภูมิวันนี้คือ 14 องศาเซลเซียสนะคะ ตอนนี้คือใกล้จะเที่ยงคืนแล้วล่ะนะ นึกว่าใกล้จะหน้าร้อนแล้วนะคะ ที่ไหนได้นะคะ ช่วงดึกๆเนี่ยก็อากาศก็จะเย็นๆนะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าผลการสู้รบของกองกำลังตะอังเนี่ยเป็นยังไงนะ เท่าที่ดูจากการสรุปข่าวของกองกำลังตะอังนะเขาจะใช้คำว่าการเปิดศึกสงครามเพื่อป้องกันตัวเองของแนวร่วมปลดปล่อยแห่งรัฐตะอัง ภายใต้ปฏิบัติการ 1027 ภาค 2 และกองกำลังที่เข้าร่วมการสู้รบในครั้งนี้เนี่ย คือกองพลน้อยที่ 2 ของกองกำลังตะอัง แล้วก็แนวร่วม PDF มันเดเลนะคะผลการสู้รบของวันที่ 26 ที่เมืองเจาะแมะทหารพม่าจำนวน 17 นายเนี่ยก็ได้มอบอาวุธ แล้วก็ยอมจำนนต่อกองกำลังตะอังในเมืองเจาะแมะนะ อาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดที่ยึดได้เนี่ยก็จะมีปืนครก 60 มม. 2 กระบอก ปืนกล 6 กระบอก เครื่องยิงจรวด 2 เครื่อง ปืนไรฟืน 1 กระบอก ปืนพก 5 กระบอก ทุ่นระเบิดต่อต้านรถถัง 5 เครื่อง ปืนไรฟืนต่างๆอีก 59 กระบอก และกระสุน อีกจำนวนมาก ในภาคมันตะเลเนี่ยก็จะมีเมืองโมโกะนะ อันนี้คือช่วงเช้าของวันที่ 27 มิถุนายนนะ 8:30 น.นะคะ กองกำลังตะอังเนี่ยก็ได้เริ่มโจมตีฐานที่มั่นของกองทัพพม่ากองพันเคลื่อนที่ที่ 88 กองพันเคลื่อนที่ 148 และสถานีตำรวจในเมืองนะ ส่วนในเมืองเจาะแมะเนี่ยกองพลน้อยที่ 2 ของกองกำลังตะอังเนี่ยและแนวร่วม PDF มันเดเลนะก็ได้ร่วมการโจมตีกองบัญชาการของกองทัพพม่า ค่ายของกองพันเคลื่อนที่ที่ 501 ในเวลา 5:40 น.นะช่วงเช้าตรู่เลยล่ะ ส่วนค่ายของกองพันเคลื่อนที่ 502 เนี่ยก็มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดนะคะโดยค่ายนี้เนี่ยกองกำลังที่เข้าไปสู้รบเนี่ยก็จะมี PDF มันเดเลนะและฝ่ายบริหารจัดการเมืองเจาะแมะและกองกำลังตะอังที่อยู่ใกล้หมู่บ้านนาโอบีนะอันนี้ก็จะเป็น3กองนี้ร่วมการสู้รบกับกองทัพพม่า ส่วนที่เมืองหนองเขียวนะคะกองพลน้อยที่2ของกองกำลังตะอังก็ได้เริ่มโจมตีกองพันเคลื่อนที่114ในเวลา 6 โมงเช้าและในช่วงเวลา 10 โมงเช้านะคะกองกำลังตะอังเนี่ยก็สามารถที่จะยึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่าที่ประจำใกล้กับหมู่บ้านโอมันดีได้สำเร็จนะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ยึดสถานีตำรวจเมืองหนองเขียวได้แล้วก็ภายในนั้นนะยึดยาเสพติดได้เป็นจำนวนมากนอกจากนี้ในเมืองหนองเขียวเนี่ยในเวลา 11 โมงนะกองกำลังตะอังแล้วก็ PDF บันเดเลเนี่ยได้ร่วมการโจมตีฐานทัพขีปนาวุธของกองทัพพม่าที่ 606 และในระหว่างที่มีการสู้รบนะคะกองทัพพม่าเนี่ยก็ได้ส่งเครื่องบินรบมาโจมตีทางอากาศถึง 23 ครั้งนะที่เมืองมีดนะคะเมืองนี้คือกองทัพพม่าเป็นฝ่ายที่เปิดฉากโจมตีค่ายทหารของกองกำลังตะอังนะค่ายนี้เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเหลยจี นอกจากรัฐฉานเหนือที่มีเหตุปะทะกับกองทัพพม่าแล้วเนี่ยที่รัฐฉานใต้ก็มีที่เมืองสี่แสงนะก็มีวิดีโอของกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติปะโอ PNLA และกองกำลังพันธมิตรก็ได้โจมตีแล้วก็ยึดฐานที่มั่นของกองพัน 424 ของกองทัพพม่าได้นะแล้วก็ยึดอาวุธกระสุนได้จำนวนหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะมีวิดีโอประกอบนะคะเห็นกองกำลังแห่งชาติปะโอเนี่ยก็พยายามนะเห็นมีการสู้รบกับกองทัพพม่ามาหลายเดือนแล้วนะคะในที่สุดก็สามารถยึดพื้นที่ได้บ้างนะคะอีกข่าวหนึ่งที่ได้รับความสนใจก็คือกองทัพพม่าเนี่ยได้สั่งจับกุมผู้บัญชาการเขตทหารภาคกลางในพลจัตวากีไข่ในวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ข่าวนี้เนี่ยสื่อพม่าก็ได้รายงานนะว่านายพลจัตวากีไข่ผู้บัญชาการเขตทหารภาคกลางเนี่ยได้มีการจัดประชุมร่วมกับคนสนิทของเขาและนายทหารที่เกษียณแล้วหลายคนที่พระราชวังมันเดเลนะคะเพื่อที่จะสมรู้ร่วมคิดวางแผนก่อกบฏในกรุงเนปิดอร์เพื่อยึดอำนาจโค่นล้มพลเอกอาวุโสมิ่งอองไหลอันนี้นอกจากนายพลจัตวา กีไข่โดนจับแล้วเนี่ยยังมีทหารยศพันเอกแล้วก็ทหารเกษียณอีกหลายคนนะคะภายใต้การบังคับบัญชาของ นายพลจัตวากีไข่เนี่ย ก็โดนจับกุมไปด้วยมีแต่ รองผู้บัญชาการเขตทหารภาคกลางที่ไม่โดนจับนะคะนอกนั้นคือโดนจับหมดนะทำไมเขาถึงโดนจับได้นะคะก็เพราะว่าหลังจากที่กองทัพพม่าได้พ่ายแพ้ในสนามรบ ทั่วประเทศหลายพื้นที่นะคะก็ทำให้พลเอกอาวุโสมิงอองไหลเนี่ย เริ่มไม่ไว้ใจผู้บัญชาการทหารในหลายๆภูมิภาคนะคะ และด้วยเหตุนี้แหละพลเอกอาวุโสมิงอองไหลเนี่ยก็ได้จัดคนของเขาเข้าไปในหน่วยงานต่างๆเพื่อที่จะคอยติดตามการเคลื่อนไหวของนายทหารระดับผู้บัญชาการ ตลอดเวลานะคะ อันนี้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในพม่าก็ เริ่มแย่อีกแล้วนะคะ ยังไงเนี่ยพวกเราก็คงต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปเนาะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่รวบรวมมาให้ในวันนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ โอเคจ้าขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย